อิโทสพัญญุตญาณัง อิชันโตอาสวัคยัง อิทังธัมมังอนุปโต อิทิมันตังนามามิหัง ตินโนโยวัตดุคัมหา ตินนังโลกานมุตตโม ติโสภูมิงอติกันโต ตินโอคังนามามิหัง ปิโยเดวมนุสานัง ปิโยพรหมานมุตตโม ปิโยนาคาสุปันนานัง ปิยินเดริยังนามามิหัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงปรารถนาพระสัพพัญญุตญาณ ทรงปรารถนาธรรมที่สิ้นแห่งอาสวะได้ทรงบรรลุธรรมที่ทรงปรารถนาแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระพุทธเจ้าผู้มีความสำเร็จพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะแล้วเป็นผู้ทรงพระคุณอันสูงสุดในไตรโลก ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระพุทธเจ้าผู้ข้ามโอฆะได้แล้วพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักสูงสุดของพรหมทั้งหลายตลอดถึงเดรัจฉาน มีนาคและครุฑเป็นอาทิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระพุทธเจ้าผู้มีอินทรีย์เอิบอิ่มพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอนอบน้อมพระธรรมด้วยขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อ <coughs> ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่พุทธบริษัททุกท่านวันนี้ ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ากัน เมื่อวานพูดถึงประวัติของท่านพระสารีบุตร จบแบบกระท่อนกระแท่นขอสรุปนิดหนึ่งเพื่อให้เป็นประเด็นว่ากล่าวธรรมะให้สมบูรณ์แบบเนาะ ที่จริงในรายละเอียดมีมากพระสูตรที่พระสารีบุตรท่านแสดงก็มีเยอะมาก นำมากล่าวไม่จบได้ซ้ำไป เช่นในพระสูตรที่มีความละเอียดอ่อนมาก เช่นใน จุลนิเทศมหานิเทศเนี่ย <coughs> ตลอดถึงใน ปฏิสัมภิทามรรค เป็นคัมภีร์คำสอนที่พูดเรื่องการปฏิบัติ พูดเรื่องญาณปัญญาอีกมากมายเนาะ ทีนี้ถ้าเรามองถึงในเรื่องของ ชีวประวัติของท่านน่าศึกษา น่าศึกษาก็คือ ท่านมีรายละเอียดในการที่ท่าน ได้ <coughs> กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้ค่อนข้างมากมาย เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้รำลึกถึงท่านแล้วรู้สึกชื่นใจเนาะ ก็อย่างที่บอกว่า ท่าน ออกบวชเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ท่านประกาศคุณสมบัติของท่าน ท่านอุปมาเก้าประการ บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญว่างั้นนะ เขาบอกว่า จิตของท่านเนี่ยประดุจดังแผ่นดินเนี่ย และท่านก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกายคตาสติอันภิกษุใด ไม่เข้าไปตั้งไว้แล้วในกายภิกษุนั้นกระทบเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่งในพระธรรมวินัยนี้ก็ไม่ขอโทษแล้วก็หลีกจาริกไปเป็นแน่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่ข้าพระองค์เนี่ยเป็นผู้เจริญกายคตาสติ ก็แปลว่า ท่านเข้าไปมีสติสัมปชัญญะในการกำหนดรอบรู้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับ ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าก็กลุ่มธาตุดิน ท่านเห็นปฐวีธาตุ ภายใน แล้วก็เห็นปฐวีธาตุภายนอก ลักษณะของปฐวีธาตุก็คือธาตุดินภายในท่านเข้าไปเห็นลักษณะความแข็งและอ่อนของธาตุดิน และยังสามารถเข้าไปเห็น กายคือผมกายคือขนกายคือเล็บกายคือฟันกายคือหนังท่านเห็นด้วยความเป็นธาตุดิน และไม่ใช่แค่นั้น เมื่อท่านเห็นดินภายใน ท่านก็กำหนดหมายดินภายนอกได้ด้วย เช่นท่านก็เห็นด้วยความเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกในดินภายในของบรรดาที่อยู่ในกายของสัตว์ทั้งหลาย และท่านก็เห็นท่านดิน ไม่ว่าจะเป็นตัวปฐวีธาตุคือลักษณะที่แข็งและอ่อนลักษณะที่หนักและเบาลักษณะที่ หยาบและเกลี้ยงเกลา และท่านก็เห็นสสัมภาระปฐวีด้วยนะ ก็คือกายคือผมกายคือขนเนี่ยดินคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนี่ยสสัมภาระปฐวี และท่านก็เข้าใจอารามณปฐวีด้วย ก็คือตัวปฐวี ที่เป็นปฐวีกสิณ ที่สามารถเป็นที่ตั้งสติสัมปชัญญะและเป็นที่ตั้งของสมาธิ ทำให้ทำปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานให้ตั้งขึ้น และเป็นประทัดฐานต่อการได้อากาสานัญจายตนะหรือเป็นประทัดฐานต่อการจะเจริญวิปัสสนาญาณทั้งตลอดอริยสัจได้ด้วย และท่านก็เข้าใจในเรื่องของตัวแผ่นดินทั้งหมด ที่เป็นสมมุติปฐวี เมื่อท่านมีความเข้าใจทั้งตัว ปฐวีธาตุซึ่งมีลักษณะแข็งและอ่อนหนักและเบาหยาบและเกลี้ยงเกลาซึ่งเป็นตัวปรมัตถปฐวี เมื่อท่านเข้าใจสสัมภระปฐวีก็คือองค์ประกอบของดินน้ำของธาตุดินที่มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่ามันสมอง ท่านมีความเข้าใจอารัมมณปฐวีก็คือตัวปฐวีกสิณที่เป็นที่ตั้งของสมาธิซึ่งสามารถยังฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นและต่อวิปัสสนาญาณได้ และท่านเข้าใจสมมุติปฐวีก็คือแผ่นดินทั้งหมดในโลกใบนี้หรือในจักรวาลอื่นๆท่านจึงไม่มีความ ลังเลสงสัยหรือวิตกกังวลใดๆกับธาตุดินเหล่านั้นท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนเหล่าใดทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างอุจจาระบ้างปัสสาวะบ้างน้ำลายบ้างน้ำเหลืองบ้างโลหิตบ้าง ลงบนแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่อึดอัดละอาหรือเกลียดชังซึ่งสิ่งนั้นแม้ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจเสมอด้วยแผ่นดินอันไพบูลย์กว้างใหญ่ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ในจิตท่านเป็นแบบนี้ นี่คือจิตของพระสารีบุตรที่ท่านฝึกนะ ถ้ามีใครเนี่ยเอาอุจจาระปัสสาวะไปเทลงแผ่นดิน เอาอุจจาระปัสสาวะมาเทบนบนกายของท่านท่านก็มองเห็นว่ามันเทลงในแผ่นดินไม่ต่างกันเลย แผ่นดินไม่อึดอัดไม่เกลียดชังไม่อิดหนาละอาใจไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองในมูดและคูดอุจจาระและปัสสาวะเป็นต้นแม้ฉันใดใจของท่านก็เสถียรระดับนั้นเพราะท่านเข้าใจทั้งตัวปรมัตถปฐวี สมสสัมภาระปฐวีคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อไม่ใช่เรา แล้วก็อารมณปฐวีคืออารมณ์เป็นที่ตั้งของสมาธิและสมมุติปฐวีคือธาตุดินมันจะต่างอะไรกัน ดินภายในกับดินภายนอก มันก็คือดินเนี่ย ดินที่เป็นอดีตดินที่เป็นอนาคตดินที่เป็นปัจจุบันดินที่เป็นภายในดินที่เป็นภายนอกดินที่หยาบดินที่ละเอียดดินที่ทรามและปราณีต มันก็คือธาตุดิน มันไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา ท่านละตัณหามานะทิฏฐิในดินเหล่านี้ได้แล้วท่านจึงไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านเลย ถ้าจะมีใครมาประทุษร้ายดินเพราะไม่ใช่ประทุษร้ายท่านเพราะเพราะไม่ใช่ท่านไม่มีอัตตาตัวตนใดๆจะมีคนมากราบก็ดีมาไหว้หรือมาดูถูกเหยียดหยามมาตำหนิติฉินนินทาอย่างไรท่านก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านกับเสียงด่าแม้แต่มีใครมาทบมาตี หรือมาประทุษร้ายใดๆเพราะท่านเข้าใจ ดินทั้งที่เป็นภายในภายนอกเข้าใจเข้าใจจิตของท่านไว้แล้ว นี่คือพระสารีบุตรมีสภาพจิตแบบนี้ ฉะนั้นท่านจึงเป็นบุคคลที่น่าเคารพอย่างยิ่งอย่างยิ่งยวด แล้วเราล่ะ เวลาเราท่านทั้งหลายเนี่ย เราเคยโกรธดินไหม <coughs> แล้วโกรธดิน เช่นพ่อแม่ปู่ตายายายถ้าเจาะลงไปก็คือดิน มันมีทั้งตัว ปรมัตถปฐวีก็คือแข็งและอ่อนสสัมภาระปฐวีก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น เคยยินดีในดินไหมกำหนัดชอบดิน แล้วก็วิ่งหาดิน อยากจะได้ดินเหล่านี้มาครอบครอง แล้วเคยชื่นชมดินไหมชื่นชมผม ผมสวยขนสวยเล็บสวยฟันสวยหนังเนื้อเอ็นกระดูกเห็นไหม เราไม่กำหนดรู้ <coughs> ธาตุดิน เราไม่รู้จักดิน เราก็เลยมาหลงไหลในดินแล้วขัดเคืองในดิน แล้วก็มัวเมาลุ่มหลงในดิน ทั้งกำหนัดทั้งขัดเคืองทั้งมัวเมาลุ่มหลง เนี่ยความไม่ฉลาดในดินเราก็เลยหวั่นไหวแล้วก็วูบวาบ ถ้าดินมันแปรเปลี่ยนไปเช่น จากดินสีดำมันกลายเป็นสีขาวเขาเรียกผมงอกเป็นยังไง หวั่นไหวทนไม่ไหว <coughs> ใช่ไหม เคยเข้าใจจริงๆไหมว่ามันก็คือธาตุดิน มันจะงอกก็มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันจะดำมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยมันจะหลุดมันจะร่วงก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยใช่ไหมล่ะ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นท่านกำหนดรอบรู้ในธาตุดินอย่างมากมายทีนี้ แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว น่ากลัวไหม ดินถล่มแผ่นดินไหว เจ็ดลิตรแปดลิตรก็ว่ากันไป ดินถล่มภายนอก <coughs> กับดินภายในมันถล่มเนี่ยอันไหนมันน่าสะพรึงกลัว ดินภายในเนี่ยสิน่ากลัว ใช่ไหมล่ะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ย มันหวั่นไหวขึ้นมามันก็คือดินน่ะ ฉะนั้นมันเห็นด้วยความเป็นธาตุดินเสียแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้าน ท่านเห็นว่า ใจของท่านเสมอด้วยแผ่นดิน ก็คือหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้าน เพราะเข้าใจความจริงของ ดินเหล่านั้น ฉะนั้น ตอนนี้เราก็ต้องมามาหวั่นไหวกับผมกับขนกับเล็บกับฟันกับหนังกับเนื้อกับเอ็นกับกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอด ลำไส้ตลอดถึงสมอง ถ้ามันมีอันแปลเปลี่ยนไปขึ้นมาเป็นยังไง ทุกข์ นี่เป็นแบบนี้ <coughs> นั่นให้เข้าใจความจริงท่านต้องบอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชนทั้งหลาย เอาของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างอุจจาระบ้างปัสสาวะบ้างน้ำลายน้ำเหลืองโลหิตลงบนเพลงแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่อึดอัดละอาหรือเกลียดชัง สิ่งนั้นแม้ฉันใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจเสมอด้วยแผ่นดินอันไพบูลย์ กว้างใหญ่ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียน ใจท่านกว้างใหญ่มาก คือแผ่ไมตรีจิตกว้างใหญ่แผ่กรุณาจิตกว้างใหญ่แผ่มุทิตาจิตและก็วางใจเป็นกลางอย่างกว้างใหญ่หาประมาณไม่ได้ ไม่ใช่จำกัดนะ บางทีเราเนี่ยอดทนได้เฉพาะคนบางคนนะ ถ้าดินที่เป็นพ่อเป็นแม่เออให้อภัยได้อยู่ประมาณนี้แต่ถ้านอกจากพ่อแม่มาทำฉันฉันจัดการตายเลย ใจของเรามันใจนิดกระจ้อยร่อยกระจิตลิด เป็นคนที่ใจมดเล็กนิดเดียวแค่นี้เอง เป็นจิตใจที่ไม่ ไม่กว้างใหญ่ ช่วยแผ่ไว้หน่อยได้ไหมแผ่ความหนักแน่นกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยให้บรรดาดินทั้งหมด ในสากลจักรวาลมีดินเท่าไหร่ เราก็จะทำจิตใจของเราให้เสมอกับแผ่นดินนั้น เมื่อมีหมู่สัตว์ที่เป็นกลุ่มธาตุดินติดเนื้อติดตัวหมู่สัตว์เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีใจไม่มีประมาณในดินที่แผ่ไปในสากลจักรวาลเท่านั้น กว้างใหญ่ไม่มีประมาณ นั้นเราจะไม่หวั่นไหวกับบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่เขามีพฤติกรรมทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง ชื่นชมบ้างตำหนิบ้าง เละละบ้างไม่เละละบ้างวางใจให้เสมอกับแผ่นดินได้หรือไม่ได้ ถ้าทำได้ก็คือเอาเนี่ยเอาแผ่นดินมาเป็นข้ออุปมาในการดำเนินชีวิต แต่อย่าเพิ่งไปบอกใครนะคิดในใจ ทำไมไม่บอกกลัวก็ทดลอง เอางี้ ดินชุดไหนที่รู้สึกเราหวั่นไหวมากที่สุด เอาดินชุดไหน ชุดที่เรียกว่าพ่อแม่ปู่ตายายยายใช่ไหมเราเห็นดินบางชุดเนี่ยรู้สึกเราสะเทือนใจมาก เห็นดินบางชุดเนี่ยเรารู้สึกว่าเฉยๆเงี้ยเห็นดินบางชุดเรารู้สึกกำหนัดขัดเคืองเป็นต้นเหล่านี้แสดงให้เห็นชัดว่าเราไม่แผ่ ใจของเราไม่เสมอด้วยแผ่นดินไม่ไพบูลย์ไม่กว้างใหญ่ไม่มีประมาณ ฉะนั้นไม่มีเวรก็คือเราจะไม่จองเวรดินนี้อีกต่อไป ไม่จะไม่ทำความอาฆาตพยาบาทในธาตุดิน ทั้งปฐวีธาตุ และสัสัมภาระปฐวี อารมณปฐวีสมมุติปฐวี อันเดียวกัน เข้าใจความจริงของชีวิต นี่คือข้อแรกข้อที่สองก็คือน้ำ น้ำก็ไม่อึดอัด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างมูดบ้างคูดบ้าง น้ำลายน้ำเหลืองเป็นต้นโลหิตบ้างลงบนน้ำ น้ำก็มีอึดอัดละเกียรติชังของที่สะอาดและไม่สะอาดที่คนทั้งหลายทิ้งลงในน้ำใจของข้าพระองค์ก็ประดุจดังน้ำก็แปลว่าท่านเข้าใจเรื่องอาโปธาตุอย่างดี อาโปธาตุที่มีลักษณะไหลและก่อกลุ่ม เขาเรียกว่า ปรมัตถ์อาโป อาโปธาตุที่เป็นตัวสสัมภาระอาโป ก็คือ ดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลาย น้ำปัสสาวะ น้ำปัสสาวะ นั่นคือสสัมภาระอาโป หรืออารมณะอาโปก็คือ น้ำที่ทำเป็น หรือในน้ำทั้งหลายที่หมู่ บุคคลต้องการจะเจริญสมาธิทั้งหลายเอาสติสมาธิไปตั้งมั่นในน้ำหรือยังปฐมฌานทุติยฌานเป็นต้นให้เกิดขึ้น เขาเรียกว่าอารมณะอาโปหรือกสิณอาโปเนี่ยน้ำที่ใช้เป็นอารมณ์ในการเพ่งกสิณ สมมุติอาโปก็คือน้ำในแม่น้ำลำคลองในมหาสมุทรโดยทั่วๆไป ไม่จะต่างอะไรกับดีเสลดหนองเลือดเหงื่อต่างอะไรกับน้ำปัสสาวะในกายนี้ เห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยน้ำภายในก็คือน้ำภายในน้ำภายนอกกับน้ำภายนอกไม่ได้ต่างอะไรกันเลยก็คือน้ำก็คืออาโปธาตุแต่เราเนี่ย รู้สึกเราจะ ไม่ จิตของเราจะไม่เสมอด้วยน้ำ จิตของเราไม่เสมอด้วยน้ำ จิตของถ้า พระสารีบุตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจเสมอด้วยน้ำอันไพบูลย์กว้างใหญ่หาประมาณไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ นี่จิต ก็คือรู้จักอาโปเสียชิดสิ้นเรื่องเลยรู้จักธาตุ ถามว่าอาโปที่ เกิดขึ้นยักษ์ ข้างนอก กับขึ้นภายในเนี่ยไหนน่ากลัว โอ้ขึ้นภายในน่ากลัวเช่น ไอ้น้ำมัน ท่วมปอด ตายท่วมหัวใจตายใช่ไหม นี่จริงๆก็คือน้ำอ่ะ ดินน้ำไฟลม เอาธาตุไฟ ไฟไม่อึดอัดละอาหรือเกลียดชังเชื้อไฟที่สะอาดและไม่สะอาด ของที่ เชื้อไฟไม่เลือกเลยนะ เผาไหม้เสมอเหมือนกัน ใจของท่านก็เสมอด้วยไฟ มีใจเสมอด้วยไฟอันไพบูลย์กว้างใหญ่ไฟภายไฟก็คือลักษณะที่เย็นและร้อนนี่เป็นเรียกว่าปรมัตถ์ เตโช สสัมภาระ เตโชก็คือไฟที่ยังกายอบอุ่นไฟที่ยังกายทรุดโทรม ไฟที่ยังกายทรุดโทรม ไฟที่เผาอาหาร เป็นต้นเหล่านี้ ไฟที่ทำให้แก่ง่อมจนถึงขนาดป่วยไข้ ตาย นั่นก็คือไฟอ่ะ ส่วน กสิณเตโชหรืออารมณเตโชก็ได้แก่ไฟที่ใช้เป็นอารมณ์ในการเพ่งกสิณสมมุติเตโชก็คือไฟทั่วๆไปนี่แหละ ที่ชาวโลกเรียกว่าไฟป่าไฟมะไฟไหม้ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ไฟทั้งภายในและภายนอกฉะนั้นถ้าเข้าใจไฟอย่างดีแล้วเนี่ยภายในและภายนอกมันก็คือไฟ แล้วก็ ธาตุลม ลมไม่อึดอัดละอาหรือเกียดชังของที่สะอาดและสกปรก มันพัดพาไปเสมอกันหมด ไม่เลือก ใจของท่านพระสารีบุตรก็ประดุจดัง ลมนั่นแหละ ท่านบอกใจของข้าพระองค์ เนี่ยเสมอด้วยลม เสมอด้วยลม อันไพบูลย์กว้างใหญ่ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่เบียดเบียนอยู่ นี่เป็น ใจ ไม่เลือก ไม่ใช่ว่า เอ้ยถ้าอันนี้เราพัดนี่เราไม่พัด ธาตุลมนี่ไม่อย่างนั้น เหมือนกันใจของท่านเสมอด้วยลมในที่นั้นก็หมายความว่าถ้าท่านรักรักหมู่สัตว์ทั้งหลายมีใจเสมอเหมือนกันหมด นะ มีใจมุทิตามีใจอุเบกขามีใจกรุณาเนี่ย ยิ่งใหญ่ หรือว่าอดทน และเข้าใจลมลมภายในก็คือพยุงและผลัก ปรมัตถวายโย ลมที่พัดขึ้นเบื้องบนลมที่พัดลงเบื้องล่างลมในช่องท้องลมในลำไส้ลมที่พัดผันไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ทำให้ยืนเดินนั่งนอนแล้วก็ลมหายใจเข้าออก อันนี้เขาเรียกว่าสสัมภาระวายโย อารมณวายโยก็หมายความว่า ตัว วายโยที่เป็นปัจจัยหรือเป็นทำให้ เป็นอารมณ์ในการเพ่งทำให้จิตเป็นสมาธิส่วนสมมุติวายโยก็คือลมที่พัดไปทั่วๆไป ถ้ารู้จักวายโยกำหนดกำหนดแล้วรอบรู้จักวายโยเสียก็ไม่ทำความกำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลงให้เกิดขึ้น ในธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม แล้วก็ทำใจเสมอด้วยลม นี่ท่านท่านเป็นแบบนี้นี่คืออัธยาศัยของท่านพระสารีบุตรเอาธรรมชาติ ธรรมชาติภายในธรรมชาติภายนอกก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรู้จักมันซะเลย ว่างั้นเถอะ ทั้งตัวปฐวี ธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ทั้งตัวสัสัมภาระปฐวีสัสัมภาระอาโปสัสัมภาระเตโชสัสัมภาระวายโย ทั้งอารมณะปฐวีอารมณะอาโปอารมณะเตโชอารมณะวายโย ทั้งสมมุติปฐวีสมมุติอาโปสมมุติเตโชและสมมุติวายโย รู้จักดินน้ำไฟลมทั้งสี่ชนิดเสีย เปิดโลกออกเสียก็กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่มัวเมาลุ่มหลงในธาตุหรือในสภาวธรรมเหล่านี้ที่มีทั้งภายในและภายนอกวายโยภายในก็คือวายโยภายในลมภายในก็คือลมภายในลมภายนอกลมภายนอกก็ไม่ต่างอะไรกัน ไม่ต่างอะไรกันสามารถที่จะเอาเป็นอุปกรณ์ในการทำให้สติปัญญาเกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าคนไม่ฉลาดก็มา หลงมายึดลมใช่ไหม ยึดยังไง คนนี้เดินสวย คนนี้เดินงามไอ้ลมนั่นแหละไอ้ลมมันพัดผันไปโอ้หลงหลงการยืนการเดินการนั่งการนอน การพูดการกระพริบตาอ้าปากการยักคิ้วหลิ่วตาโอ้ยงามเหมือนกัน พวกนี้พวก ไม่ฉลาดในวายโยธาตุ แท้จริงไอ้ตัววายโยธาตุเนี่ยเป็นตัวผลักพยุงค้ำจุนและผลัก แล้วก็ไปติดใจใฝ่กสันโอ้คนนี้นั่ง ดูท่าทางงดงาม ยิ้มสวย เปิดเปลือกตาสวย คิ้ว ขยับขยื่น แท้ที่จริงก็คือโดนหลอกโดนวายโยธาตุมันหลอกบ้างเตโชธาตุบ้างอาโปธาตุบ้างปฐวีธาตุบ้างใช่ไหม ไปเข้าใจแก่นแท้ของธาตุเหล่านี้ตามความเป็นจริงเสียแล้วก็ไม่หวั่นไหว พอเห็นยิ้มออกมาแต่ละทีเราก็รู้แล้วพื้นฐานมาจากจิตที่คิดจะยิ้ม วายโยธาตุก็พัดผัน ก็ไปเปิดปากเบื้องบนเบื้องล่างให้มีการแยกออกมา ไอตัวปฐวีธาตุ ทั้งหลายอาโปธาตุเตโชธาตุทั้งหลายที่สมมุติกันเรียกว่าฟัน ออกมาแล้วก็โอ้โหเห็นเป็นฟันทั้งๆที่ก็คือนั่นแหละ ก็คือกระดูกนั่นเองกระดูกสีขาวๆไปทำฟันกันโอ้ฟันสวย ยิ้มมา ฟันสวย โอ้มนุษย์เรา เห็นไหมว่าจริงๆเราหลงอะไรเนี่ยเราโดนปฐวีธาตุบ้างอาโปธาตุบ้างเตโชธาตุบ้างวายโยธาตุก็หวั่นไหวไปตามสภาพธาตุเหล่านี้ที่มันกำลังวิปริตแปรปรวนไปตามสภาพจิตที่คิดจะยืนเดินนั่งนอนเป็นต้น เราเห็นการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ เพ่งไปตัววัตถุประสงค์จริงๆเราบอกว่าคนคนนี้ ขยับมือขยับนิ้วสวยงามเยี่ยงกลายงามมากกว่านั้น คนคนนี้สวดทรงองค์เอวงดงาม ไปเห็นอะไร เห็น เห็นลักษณะของธาตุทั้งสี่เหล่านี้ ด้วยความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นอัตตาตัวตนที่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ นั้นพระสารีบุตรท่านชัดในเรื่องเหล่านี้มากท่านจึงไม่มัวเมาลุ่มหลง ตรงนี้เราก็เอาท่านเป็นเนติเป็นแบบอย่างในการที่มาวิจัยแยกแยะเพื่อเห็นความจริงของชีวิต และอย่างหนึ่งก็คือผ้าเช็ดธุลีผ้าเช็ดสิ่งสกปรก ผ้าเช็ดธุลีย่อมไม่อึดอัดละอาหรือเกียดชังสิ่งที่สะอาดและสกปรกมันทำความสะอาดเสมอกันไม่ได้เลือก ในการที่จะเช็ดแม้ชั้นใด จิตของท่านเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่อึดอัดไม่อึดอิดหนาละอาใจใดๆเลย ในการที่จะ ถูกของสะอาดหรือไม่สะอาด มองของสะอาดหรือไม่สะอาดแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านไม่รู้เรื่องนะท่านรู้ท่านเข้าใจ นะ ใจของท่านจึงเหมือนผ้าเช็ดธุลี เด็กจันทานนุ่งผ้าเก่าๆถือตะกร้าเข้าไปยังบ้านหรือนิคม เขามีจิตนอบน้อมอ่อนน้อมเข้าไปแม้ชั้นใดข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันทำตนเสมอเด็กนั้น ไม่เคยกระด้างกระเดื่องไม่เคยยกตนชูตนไม่เคยชูงวง ไม่เคยดำเนินชีวิตด้วยตัณหามานะทิฏฐิพวกเรานี่โอ้โหตายเลย ยกตนชูตนเปรียบเทียบแต่ท่านเนี่ยมีใจเสมอด้วยเด็กจันทานนุ่งผ้าเก่าๆอ่อนน้อม เนี่ยคนบำเพ็ญบารมีมา หนึ่งอสงไขยไก่แสนกัปแต่เป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อม ถ้าเราจะแข็งกระด้าง เราจะเป็นคนที่มีตัณหามานะทิฏฐิแรงๆเนี่ยก็ต้องอาย ต้องเอาท่านบอกโอ้โห เราเนี่ย เพิ่งจะเริ่มต้นในการประพฤติธรรมเท่านั้น และจะไปสำคัญตนว่าดีกว่าคนนั้นเด่นกว่าคนนี้อย่างนี้ไม่ควรกับเราเลยว่างั้นเถอะ ฉะนั้นคนมีปัญญาต้องอ่อนโยนต้องอ่อนน้อม พวกเราประพฤติธรรมเนี่ยประกาศตนเองมาอย่างนี้แล้วต้องเป็นคนอ่อนโยนใช่ไหม ต้องไม่ให้ทิฏฐิและตัณหามานะทั้งหลายเนี่ยมันมา มามีบทบาทในการดำเนินชีวิต ทำยากไหม